เมื่อ 5,000 ปีก่อน โลกได้พบกับภัยพิบัติร้ายแรง สิ่งมีชีวิตได้สูญหายไปหมดสิ้น กระทั่งเวลาผ่านไป ธรรมชาติค่อยๆฟื้นตัวอีกครั้ง กระแสเวทมนต์ได้เกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง ก่อกำเนิดเทพต่างๆพลังจากการกำเนิดของเทพแสง ได้บังเอิญทำให้กระรอกน้อยตัวหนึ่งมีสติปัญญาขึ้นมา เทพแสงจึงได้มอบไม้เท้าแห่งปัญญาให้กับกระรอกน้อย และขนานนามให้ใหม่ว่า First Tail เมื่อ First Tail ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติในอดีต จึงตัดสินใจออกเดินทางไปตามที่ต่างๆ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น และสอนให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แม้หลายครั้ง First Tail จะต้องพบกับอุปสรรคและอันตราย แต่เจ้ากระรอกน้อยก็ยังคงมุ่งหน้าต่อไป หลายสิบปีผ่านพ้น First Tail ก็ได้พาสัตว์ทั้งหมดกลับมาหาเทพแสง และทั้งหมดก็ได้ช่วยกันสร้างอารยธรรมสัตว์ขึ้นมา เรื่องราวการเดินทางและความเสียสละของ First Tail ได้กลายเป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้
โอ้ยโอ้ยเย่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 ไปเถอะ เล่นอะไรมึงเนี่ย
อ๋อผีเป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยไปเถอะไปเถอะ นะครับแต่ตอนนี้จะมาเริ่มกันที่ด่าน1/1กันนะครับผมโดยที่มี
ไปลงด้วย ลงด้วย
ด
เออติกกี้
นเขาเรียกว่ากระต่ายจังนะจากเลเวล 6-3เป็นรองหัวหน้ากิวนะตอนนี้เราจนมากเลยอะ
กี้ ติกกี้ กี้
อะไรฮะ
ติกกี้
อะไรครับ
กูจะโหลดเสร็จแล้ว เหลือ10 นาที ถ้าโหลดติดกูจะเล่นด้วย โอเคปะ
เราได้ให้10 นาทีให้กูรอหรือว่าไปเวลแทน
ไม่ต้องเล่นไปเลย ให้ถึงเวล5เวล6อ่ะ
น่าจะทันนะป่ะ
ตั้งค่าก่อน
ขอเลือดเยอะ
วัด
แล้วมึงถอดเสื้อเล่นทำไมเนี่ย
ๆใช่ที่
โหลิงมีหน้าที่เต้นล้ออึ่งจะจึงจะจึง มาเนี่ยเรา
จะได้เหมือนแพนด้าของแท้เลย
เรื่ องราวของมันนะก็คือให้ต้องแบบไปกู้โลกนะตอนนี้ก็อยู่กันที่ฟาร์มนะคือชาวเมืองเขา ขอรับความช่วยเหลือนะก็จะมาเต้นอันหน้าโกทัน จึงจะจึงจะจึงจะ อย่าพิษรัวๆอย่าพิษอย่าพิษอย่าพิษ
ขอ
มีแล้วโคเบน
ทำไมกูตัวเล็กแบบนี้วะ
ระยะล่องหน เฮ้ยเยี่ยคนน่ารักอ่ะอู้อู้
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้เว้ย แง่แง่แง่
มันรั่วอะไรกันเลย1/1เฮ้ย1/1เออถูกละโอ้เราไม่กล้าเก็บยาพิษอะเจ หู
โอ้ยโดนยาพิษชิด
เจลาก่อนเจ ลาก่อน กดเข้ามาอีหนู แล้วโลกจะมีสุขวิช
ตอนนี้จะขายจัง
นี่ถ่ายคลิปอยู่ปะ
ฮะอัดอยู่
ถ่ายอยู่
ตาย
จะเอาไปลง channel อ่ะแซดเกมเมอร์
ใครแม่งเปิด UDA วะ
ตอนนี้ก็นี่แย่แล้วมันกินข้าวชอบไปหน่อยอะตอนนี้พวกมันพิมพ์ขาวิ่งกันหมดเลยอะ12 ตัวทีสี่12 ตัว
เออ
เจ็ดอัพต่อเลยนะสิ่งที่เราต้องอัพนะก็คือ
อัพอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เจมีสักขี่เหมือนกัน
เราวิ่ง10อ่ะ มันบินยังไงนะ
กัดแม่งเลยกัดแม่งเลย
เฮ้ยมันบินยังไงนะลืม โอ้วิ่งเมื่อ
กินได้ด้วยเหรอ
ตัวนี้บินได้
บินได้ด้วยเหรอ
แต่ว่าเราลืมวิธีบินแล้ว
มันบินได้นิดหน่อยไหมอ่ะ
ถามอ่ะ ไวกว่ามึงก็
อ่ะ
เฮ้ยเอาทำไมมันไม่เอาป่ะเอาไปเลยว่ะเจต้องลงก่อนเนี่ย
อ้าว เออ ตกใจ
กาวล็อก แล้วก็นั่งรอ มาไม่ต้องปายาพิษแล้ว ทำหน้าที่ของเจ้าไปหนู ไม่ อย่ามาโยนอะไรแถวนี้ออกมาจากชีวิตข้าฉีดอิมมูนให้ข้าทีเข็มหนึ่ง
ชิดยาเข็มอยู่ยาพิษอยู่หน้าเขา
เฮ้ยน่ารัก โอ้โหเราไปยืนเที่ยวกันเนี่ย เอ้ยโหตัวน้องตัว ยาสี เจเก็บยาสีเหลืองดิ
ฮะ
เก็บยาสีเหลือง เก็บยาสีเหลือง
ไม่เก็บไม่ได้อะ
เก็บคนอื่นดิ มาเจเรามาอยู่ที่มันเดียว
นี่ตัวใหญ่
น่ารักสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวโดนฉีดยาพิษโดนไม่ใช่ฉีดยาอีมูนโดนโดน เร็วๆอีมูนด้วยโดน ด่วน
เออขออีมูน
มีหมดเลยแจ็ค
เอ็นวีมันก็โยนเร็วๆโยนโยนเร็วๆโดน มันซ้ำชาขนาดไหนเนี่ยโอ้ มันยังติดพิษอยู่อ่ะ
โอ้ย
อย่าเลื่อน อย่าเลื่อน ไม่ ถ้าทำเวลดีๆ ทำเวลดีๆเนี่ยโอ้โหไปเวลไหนแล้วก็ไม่รู้มาเล่นอะไรกันอย่างนี้เนี่ยโอ้
แจ็คเริ่มเลย
เงือบเดี๋ยวครับมาเอาใหม่เอาใหม่เลยเอาดีๆนะเว้ยตอนนี้กระต่ายผู้น่ารัก
ไออยากดูซูมมรณะอ่ะแจ็ค
อะไรคือซูม อ๋อซูมมรณะ
มาตั้งชื่อให้เลยเกียร์แกอะแกอะ ไอ
โดนบางก้อนช็อตใส่กระหลอบสิ
ไม่ดีมั้ง
มีคนคาริน่ามา แถม มานา
สองหนึ่งแต่ว่า
เป็น damage ที่น้อยเป็นดำเป็นดำเป็นดำ
ซูมมรณะ ฮ่อซูมมรณะค่ะ
คนไม่ไหวแล้วเว้ย
ร้ายแรง
อะไรครับผม Obsidian Fang
ไม่ไหวแล้วเข้าห้องน้ำเลย
Obsidian Fang ไม่
เดี๋ยวเล่นดีกว่า
เอา เอามานา โดนยิงไปหนู คือ เมียว
โรลิเคน
โชลิวเคน ไม่เหมือนเลย การหลบลูกที่นานสุดใน3โลกนะผม
เฮ้ไปมีปลอดภัยไปดูไปรับไอติวนะเข็นลงมา ดีใจเลย
เฮ้ยมีเข้าเบสยา
เอาไอ้โดน
อุ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงดิ
ไม่โดน เอ้ยลืมไปขี่มูอยู่ เราเลยมีชีวิตรอด
เอจิกี้ฮัลโหลเสร็จแล้วเพิ่งเล่นนะกูได้ละจิกี้
อะไรครับ หนึ่งข้อเดี๋ยวจบตอนนี้ก่อน
แม่งวางหมดไป 3 รอบแม่งไม่โดนสักครั้ง
เมียว
ไอ้กี้ดูเขาสึกกูเว้ย
เล่นเป็ดบูแข่งไม่โดนเราขอโทษ เราผิดไปแล้ว เราจะไม่บู
ไม่ติดไม่เอาแจ็ค
กี้
ฮะ
มึงรู้ว่าความรู้สึกกูคือยังไง
ไม่โดน จะทำอะไรข้าเลย
กี้ กี้
ฮะ
รู้ว่าความรู้สึกกูตอนนี้คืออะไร
อะไรครับผมฟินาเล่ฮะ
รู้สึกลุ้นเว้ยขี้จะแตกอยู่เลยแบบ เมื่อวานโหลด3 รอบไม่ได้สักครั้งเลย
แตกแล้ว เหลือหนึ่งแจ็คเลือดเหลือหนึ่ง
สักตีหนึ่งในกลุ่ม
อ้าวเฮ้ยได้ไงวะ
เออ <laughs> ไม่เตะให้หมด
เราต้องลงด้วยตานี้สินะ
ใช่ ลงจนกว่าเราจะเร็ว5 6
โดนถามหน่อย
12 10
เดี๋ยว
ทำไมมึงไม่สาดน้ำกรด
มาเจเรามาด่านนี้กันเดี๋ยว1 กับ 2
อะไร
งานของอาบิ
เฮ้ยไม่เขาแล้วไม่โดนอย่าเข้ามาโดนห้ามยิงหมูโป้ไปแต่ตัวเดียว
เอ้ยเอาด้วย เดี๋ยว
โดนเป็นตัวเดียวที่ไม่สามารถผ่านด่านนี้ได้ นี่เป็นด่านเดียวที่เจ้าไม่สามารถผ่านได้ด้วยตัวเอง ข้าขอยืนยัน
ทำไมอ่ะ
หมูโป้ตายเท่ากับจบแล้วโดนแม่งยิงแรงไง
โอ้หมูโป้เลือดเยอะจะตาย
โอ้หมูโป้เฮ้ยเจแต่มันก็แปลกอย่างหนึ่งนะเว้ยเจ
โอ้
ปั๊บนะ มา
ถ้าเขา ให้ผ่านด่านนี้ได้อะถ้ายังฉลาดไม่พอรู้ตัวปะ
อะไรอะ
ยังฉลาดไม่พอ
โดนก็ยิงหมูโป้ตายหรอก
รู้ว่านี่ใครอ่ะนี่คือนักดัดแปลงอสกิปนะอย่าดู
ใช่
นะอย่าดู
ได้ครับผม อ๋อยิงด้วย มันยิงยาให้หมูโป้ไม่ได้เออ
ยิงให้ทีม
มันไม่ค้าง
ไอ้ยิงให้เจไม่สิ
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนจะทำอะไรลงไปโดน
ได้อะไรอ่ะ
เจ้าออกมาจากชีวิตข้าเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้เหี้ย
ไอเชี่ยโดน
ช่วยทีมดีกว่า ช่วยทีมดีกว่ากดเลื่อนคนยังไงอ่ะ
ฮะ
เลื่อนใช่ไหม
เตะกด
ไม่
ชื่อมันกดอีไซชื่อมันแล้วกลายเป็น เพเวตแม่โค้ด
เฮีย มึงจะหมดมองทำไม
อ้าว
มึงจะไปไหนเอ้าเชี่ยได้ไงล่ะ
นี่ เฮดช็อต จะได้ยินกู
มันจะตายแล้วอย่า
ไม่จะตายแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียว เย้ สนุกไหมถามจริง
โอ้ยหมอของพี่
สนุก
โอ้เป็นไงล่ะ
มันยากลำบากขนาดนั้นเลยหรือ
ลำบากเชี่ยอะไรล่ะกูจบอัพเนี่ย ปา โดนไปหนึ่ง1 กับ 3ไม่มีโดนก็ได้วะชิชา
อันตรายเหี้ยมากเลย
เจ1 กับ 3นี้เป็นดาในตำนานเลยเจ
ทำไม
แจ็คทำไมจะบอกแจ็คอยู่กันแล้วรอทีม
วิลลี่แหละ
ไม่เอ้ยเจเอาจริงๆนะดัน1
คาราบิน
กับ 3เราอาจจะไม่ผ่านนะเฮ้ยเจเพราะนั้นเราจะกดเลย
ก็ใช่ไง อ่ะถุย กด
ไอ้หนุ่มบ้า ไอ้หนุ่มบ้ากู ไอ้ว่าง หมดหรือยังไปอะไร
เดี๋ยวเอิร์ธการเดียนเดี๋ยวเอิร์ธการเดียนผู้นี้
ไม่เป็นไรแล้ว
จะสิงสถิตต่อโลกใบนี้
รู้ป่าวว่า รู้ป่ะข้อเสียความเสียวคืออะไร
เนี่ย อะไรนะ
ทำให้ตอนนี้กูปวดฉี่มาก
เออ
อ๋อกระต่ายจะตายแล้ว
เฮ้ยเจแค่
แกทำไงเนี่ย
ก็เราไม่มี summoner แต่ว่ายังไม่ถึง5มีละ
อ้าว ขี้เกียจ
จริงๆเขาช่วยแจ็คขาดได้ทุกอย่างนะตอนเนี้ย ช่วยได้ทุกอย่างเลย โอ้โห
ไปอยากให้มันตีแครอท
ไหนวะ
นานาอยู่ตรงนั้นอะ
เจ็บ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 
โยโยโย
แจ็คอยากรู้มากเลย
นะอะไรฮะ
ทำไมเราโง่จังวะ
โย
ทำไมอะ
กูเสกเสือแม่งออกมาก็จบละ
บูเคน เลือดแม่งเหลือหนึ่ง
บูเขีย บูเขียบูเขีย
นะเกิดการบูเคนเกิดขึ้นนะตอนนี้เราก็จะเห็นอุ้ยเหี้ยมา โอ้ยอย่าตีข้าเลยมา เจรออยู่ตรงนั้นนะมาเจไปรออยู่ตรงนู้น
ตรงไหน
ไปไอตรงนี้แครอทอยู่อ่ะไอ ตรงไอ้นั่นน่ะตรง
เจอละ
บ่อนั่นน่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแมวมาเกิด
แมว
มานาตรู ชาวแม่งรอแค่จำว่าจ้าบูเคน
บ้านเป็นบูเคนนะทางจริง
ไม่บ้านกูเป็นสไตล์มาสเตอร์
เหรอ
ไม่ใช่สไตล์มาสเตอร์เขาเรียกว่าไอ้สตรีทไฟเตอร์สตรีทไฟเตอร์ตบไปชาตบไปชา ไม่โดน เจ็บปวด
เริ่มปวดขี้
โอ้ไอ้สลัดกาดิด้าจะทำไม ข้าวกับข้าวอะไรเงี้ยวะแล้วละตีมัน
เออเพิ่งรู้เหรอ
เจมันมาแล้ว
ไหนมองไม่เห็น
ไอ้สลัดก็กูบอกให้มึง
โดน โดน
เจเราผ่านแล้วเว้ยเจเราผ่านแล้วเจ
ปวดขี้ว่ะ
กูค้างไอ้เหี้ยกูค้าง
เราผ่านแล้วเจ
โอ้ยเชี่ยไอพี50เลย
อะ
ปวดขี้โดน ช่วยอะไรกูได้ไหม
นี่
นี่ออฟซิเดียนแฟงไปโดนตรงนี้นะขอบใจมาก
อะไร
จัดการมันเลย
อะไรนะ
กูมาช่วยแล้วเว้ย
ไปเลย
โหเจ็บปวด หมัดเมาอ่ะ mission complete
เจ็บปวดมากเลย
ผ่านแล้ว
เย้ เจเราไปด่านต่อไปกันเถอะเจ ด่านนี้เราพึ่งสิงโตของเจ้านะเจ
กูว่าแล้วทำไมกูถึงเบาอ่ะ
อ้าว มาพอดี
ใส่ชุดละ
ช่วงนี้งานที่กิวเยอะเลยล่ะ
อัพแอคเดียวเจ เจเคลียร์เจ ไม่ต้องกลัวสิงโตเจมันมาฝูงเห็นแล้ว
แจ็คกี้
อะไรฮะ
เอจีอินนะ
ใส่ อ๋อเล่นสายปลอมไหมฮะเอจิอินเอาทอไปสิน
ขนาดผักบัก
อ่าฮะ เดี๋ยวกูไม่ทำเหมือนเจหรอกผัก
นะลงนะแล้วตอนนี้นะก็อยู่กันที่12หางออนไลน์นะถึงด่านเวลแล้วข้าเราขอลาก่อนจะว่าจะเวล10ละบายมึง เป็นยังไงวะโอเค